เจริญพรยามเย็นวันโกนวันนี้ นะหลวงปู่ไปเลาะกลับมาแล้วหลวงปู่ โอ้โกนผมแล้วนะใสแจ่มใสขนาดนี้หลวงปู่ มาจากภูเขาแล้วหลวงปู่ไปเลาะ คนงานไม่ได้ทำงานเต็มที่เลยวันนี้เก็บของ วันนี้ไฟดับเขาแจ้งไฟดับ ทางไฟฟ้าเขาตัดต้นไม้ ออกจากสายไฟไฟฟ้าดับ นะหลวงปู่ก็ไม่ได้ดูคนงานทำงาน มูหัวเหม่งขึ้นกันเนาะปู่เนาะ หัวไปเหม่งกว่ากันพอ หัวไอ้พอกับหัวครูบาเบิ่งเลย หัวไฟปู่หัวไฟเหม่งปู่ หลวงปู่เฮ้ยหลวงปู่เป็นแพงครับหลวงปู่ หลวงปู่ที่เข้าไปพักผ่อนแล้วบ้านนะ โอ้ฝนตกดีขนาดเลยวัดเจ้าเนาะพ่อเนาะ ฝนตกดีเนาะพ่อเนาะ ฝนตกดีเลยวัดเนี่ยปู่อุดมสมบูรณ์ขนาด น้ำท่าก็ใกล้จะเต็มฝั่งแล้ว ทุกปีทุกปีน้ำไม่ขึ้นมาถึงขนาดนี้ ปีนี้ฝนดีหลวงปู่บอก อ่ะขับไปเข้ากุฏิเด้อ ทิวทัศน์ธรรมชาติสวยงามเลยวันนี้ น้ำก็ใกล้เต็มฝั่งปลาก็หากินหมด ตามระบบนิเวศของมัน หลวงปู่วางแผนได้ดีเลยต้นไม้ เบิ่งดูในน้ำเนี่ยมันขึ้นมาหัวพี่แล้วพอคุณนะ เบิ่งดูผุน ปีนี้อุดมสมบูรณ์ในน้ำ น้ำขึ้นมาจะถึงถนนแล้วนะไตสิขา โน่นโน่นโน่นน้ำสระหลวงปู่เต็มแล้ว ปีนี้ฝนดีปีนี้ฝนดี เมื่อ อ่าคืนนี้ก็น่าจะตกลงมาอีก ตกลงมาอีกเต็มสระเนาะปู่เนาะ เป็นตะแพงเลยวะ หลวงปู่แล้วเป็นตะแพงอยู่ดีเลย อ้วนอุปุอยู่ อ้วนเห็ดอุปุอยู่นะ เห็ดอุปุอยู่เนาะนะ ฮะ ครูบาเห็ดปลาปากใหญ่นะพอปลากระโห ปากห้าวกระโทนนี่งืมงามงืมงามอยู่สาราน้อย ไก่ตอกนกยูงผู้มันกลับมาละปู่ นกยูงตัวผู้มันออกจากวัดไปสามวันสี่วันเพิ่งกลับเข้ามา โอ้หลวงปู่นี่ ขับรถเก่งแล้วเสมอ ไปเลาะภูเขามาศาลาเสียงทองเพิ่น มุ่งหลังคาไกลแล้วละ หลวงปู่ขับรถห่าวแล้ว บูรพาจารย์ก็เสร็จแล้วต่อไปก็บุญกฐินโอ้นกยูงอีพอ ปุ่นปุ่นปุ่นสีขาวบินลงมาน้ำกลนแล้วแต่ต้นไม้ นกขาว ซุ่มนี่นกเขียวซุ่มนี่ นกเขียว โอ้ดอกไม้ก็มาบานช่วงนี้ ดาวเรือง ดาวเรืองไม่ใช่ดาวโรยเด้ โอ้ย หลวงปู่มีดอกดาวเรือง วันพระวันโกนพรุ่งนี้ก็จะเดินทางไปอุบลราชธานี อ่าหลวงปู่จะไปเป็นประธาน ปลูกต้นไม้ ที่วัด ไตรสิกขาโชติปยาราม อำเภอนาเยียนะ ในวันที่หนึ่งเขาทำกิจกรรมปลูก ต้นไม้ เสร็จแล้ว วันที่สองก็จะเดินทางไปวัดป่าโนนกุลบ ของพระยาลาวี เยี่ยมชมวัดโนนกุลม ในวันที่สอง กันยา ตอนเย็นค่ำๆก็จะ ไปนอนที่ เยี่ยมอุทยานธรรมดงยางคืนหนึ่ง ตื่นเช้าวันที่สามฉันภัตตาหารเสร็จก็จะกลับวัด นะหลวงปู่ เราจะไปแวะพักที่ดงยางหนึ่งคืน แล้วพักที่อุบลอีกหนึ่งคืนสองคืน คืนวันที่สามสิบเอ็ดกับวันที่หนึ่ง คืนวันที่สองไปพักที่ ศิลาลาดนะอุทยานธรรมดงยาง ออกจากวัดโนนกุหลมแล้วจะไปนอนที่ดงยาง เยี่ยมชมดงยาง นะหลวงปู่ โอ้น้ำไหลพอสะเจ้า ขับดีๆได้ อ้วนท้วนสมบูรณ์นะสิที่ไปใช้น่ะ ปู่บ่ไปได้ทางนี้โอ้ปู่อยากเป็นเลาะ ยุงมันหลายเขากุฏิไป มากลางเว้นผัดแดดออก ให้คนทำงาน ขับมาดีๆเลย พรุ่งนี้ลงปฏิโมกข์อยู่พอ พรุ่งนี้วันพระด้วยนะ มีสังฆกรรมนะพรุ่งนี้ ไวไฟมันเป็นยังไงของมัน ตัวนี้มันไม่ค่อยดี โอ้น้ำมันขึ้นมาหอดพี่เลยเดี๋ยวพอเต็มเบิดเลยได้น้ำเจ้า น้ำอุดมสมบูรณ์ดีปีนี้ เต็มสระเลยตกมาเมื่อคืน เดี๋ยวอีกคืนนี้ก็น่าจะ บรรเลงเพลงหนักนะ ฝน วันพระด้วย ขับไปดีๆเลี้ยวไปดีๆไม่ได้ ต่ำเลยคุณนะ อู้มันสิถ่วมศาลาหน่อยปู่ละ ถ่วมศาลาหน่อยพักตบเอาลงมาอยู่พี่ พักตบแหน ให้ปลากินมามาครับมาดีๆ ขับรถกิ่งเนี่ยคือมืออีพอนี่อู้ อ่าข้านามาไปเหยียบตีน ท่านนะครับลงอันนี้ซ่าใช่สโลดี้ก็ได้ดอกว่าไม่ใครให้ไปซ่าๆ อือแตกซ้ำมัน โอ้คือแตกวะ บางโคนแตกแล้วรถเจ้าพอ ปลากระโหไปใส่โอ้บางโคนมันคือแตกวะ บางโคนรถนี่แตกอันนี้ อู้แตกเลยหู เสียของเลยตัวนี้ เสียของเลยแตกเลย แตกแล้วแตกแล้ว แตกแล้วพอแตกแล้วพอ โอ้น้ำไปใส่ละปลากระโหตัวนี้ โอ้น้ำขึ้นถึงฝั่งเลย ปีนี้น้ำเยอะ ตกอีกคืนนี้ก็น่าจะขึ้นอีกสักห้าสิบเซนได้ ตกทีหนึ่งขึ้นทีละห้าสิบ ห้าสิบเดี๋ยวก็เต็ม เนาะปู่เนาะเดี๋ยวก็เต็มเนาะปู่เนาะเดี๋ยวก็เต็มเนาะปู่เนาะ โกนผมออกแล้วเป็นตะแพงเลยเฮ็ดหน้าเอ็งปิ้ง เออเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ หลวงปู่ปู่อยู่ไสเด่นนี่ ฮะปู่อยู่ไส อยู่วัดคืออยู่กรุงเทพ ฮะ อยู่วัดคืออยู่กรุงเทพ อยู่วัด ไปสั่น อู้แดด ไปปู่เข้าห้องพักผ่อนได้แบบนี้ได้ ครูบาบ่ค่อยสดเท่าใดมื้อนี้เอ็นเข้าเกื้องเจ็บขนาด อุ้มปู่ขึ้นรถก็สิบ่ได้อยู่ เอ็นเข้าเกื้องเอ็นเข้าเกื้อง ขับไปดีๆ ปล่อยแล้วเด้ ขับไปดีๆได้ เราเก่งคืออย่างนี้หลวงปู่ หัวอาหารเฮายังบ่นะโอ้พุ่นน่ะปลา บ่อนบุยบุยแต่ละตัว ปลาหลวงปู่มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะปู่เนาะ โอ้แล้วเข้าใจเห็ดเลยนี่ วางแผนได้ดีเนาะพ่อเนาะเจ้า ปลูกดงปลูกป่าปลูกฟ้าปลูกดิน ปลูกศีลปลูกธรรมคือค้ำจุนโลก ทางโลกให้ร่มเย็น เป็นแน่นี่เนาะพ่อเนาะเจ้าเห็ด แม่นปะ ค้ำจุนโลกทั้งโลกให้ร่มเย็น ปลูกดงปลูกป่าผลของมันมา ระบบนิเวศซึมซับ ดูดดึงฟ้า ดูดฝนจนดินชื้น ทุกวันคืน แม่ยัง ดึงดูดฝนบ่ ปลูกป่า เป็นใหญ่หมดแล้วนะ เขาเลียนแบบเป็นลายมองแล้วนะ ปลูกไปเป็นป่าเป็นดง สร้างความสมดุลให้กับระบบนิเวศของธรรมชาติได้ดี อยู่กับธรรมชาติไปสบายสบาย เราไม่จำเป็นต้องปลูกมันแล้วตอนนี้ แค่รักษาไฟไม่ให้ไหม้นะครับ พอแล้ว ต้นไม้มีลูกมีหลานแล้ว ทุกต้นก็ออกลูกต้นมะค่าก็ ออกลูกออกต้นมีลูกมีหลาน ไม่ต้องปลูกแล้วใช้ธรรมชาติของมัน เป็นดงเป็นป่าต้น พะยูงต้นตะเคียนต้นยางนาก็เป็นลูกแล้ว มีลมพัดพาปลิวกระจุยกระจายไป เกิดในที่ต่างๆมันไม่จำเป็นต้องปลูก ธรรมชาติของมันปลูกเอง เป็นป่าเป็นดงคืนธรรมชาติให้ธรรมชาติได้ สวยงามมาก นะหลวงปู่ เป็นไอเดียที่ เจ๋งเป้งเลยอ่ะ อ่าหลวงพ่อเรา มีไอเดียที่เจ๋งเป้งเลยนะ มาสร้างจุดนี้ไว้ ระบบนิเวศของธรรมชาติ สร้างดงสร้างป่าถึงจะมีน้อยก็ไว้ให้ลูกให้หลานได้ดู วันข้างหน้า เกิดมาเดี๋ยวจะไม่เคยเห็นป่าเขาลำเนาไพรเป็นยังไง อิฐหินศิลา อ่าใกล้จะถึง หน้ากุฏิแล้วน้ำเนี่ยขึ้นมาเยอะแล้วเนี่ย เดี๋ยวคืนนี้ก็น่าจะได้ขึ้นมาอีกสักสามขั้นก็ยังเหลืออยู่ห้าขั้นนะ ปีนี้น้ำฝนตกดี อ่าหลวงปู่นะอุ้ยเป็นตะแพงเลย ไวไฟมันบ่อยากดีเท่าไหร่ มันเป็นยังไงของมันวะ ปู่ก็เบิ่งขังนะปู่เบิ่งปลาใหญ่เจ้า ปลาใหญ่อีปู่ พูดขึ้นมาฮอดอันนี้นะ ปีหกศูนย์เหลืออยู่สิบเซนเนี่ยจะถึงพื้นซีเมนต์นะ เพราะน้ำมันจะระบายออกพอดี ความกักเก็บของมันก็ น่าจะได้อีกสักสามหมื่นลูกบาศก์เมตรนะ บ่อนี้ ตรงนี้ก็โอ้โห อุดมสมบูรณ์ พูนสวัสดิ์ หน้าลูกปู่ โอ้ป่าก็บอนดีปลาตื่นน้ำ โอ้ทุกอย่างมีชีวิตชีวานะ เวลาน้ำมานะ ธรรมชาติมันเขียวสดชื่น บ่งบอกที่มีศีล มีธรรมเลยปู่เอ้ย เมื่อวานนี้ก็ไปได้ผักตบมารถมัน ผักตบแหนอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง เราเอามาให้ปลา เราก็ ประหยัดอาหารลงไปอีก มันจะได้มีอาหารการกิน ให้อุดมสมบูรณ์แพลงก์ตอนข้างคนว่าไปเอาขี้งัวมันลงสระนี่นะนะจะรถ สิบล้อหนึ่งเพิ่นว่า แก่ลงให้มันเป็นอย่างกับปู่ ให้มันเป็นแพลงก์ตอนว่าคนให้มันเป็นแพลงก์ตอนปลามันกินแพลงก์ตอนปลาบึกเนี่ยมันกินแพลงก์ตอนมันเป็นก็ได้แพลงก์ตอนพอ ปู่คือหูจักแพลงก์ตอนมันเป็นอย่างไรแพลงก์ตอน แพงต้นแปลว่าหยังพอ เป็นแพงต้นปลากินจักเบิดทุกอันมีอันไหนเพิ่นบ่ฮู้ อืมเนี่ยปู่นะ หน้าใสขนาดเลย มื้ออื่นสิพาไปเลาะเด้อ เมื่อบ้าน ไปอยู่บ้านหน้าผางสิพาไปไปบ่ เมื่ออยู่บ่ เขาเมื่อบ้านหน้าผางบ่ ไปบ่ เออไปภูผาวบ่ ไปเบิ่งศาลาเชียงทองภูผาวบ่ เอาแบบนั้นเนาะ บ่ต้องแอบ หลวงพ่อทองจันทร์บ่ต้องแอบ เอาคือภูเผา เอาคือภูเขา แล้วเอาคือเฮาเนี่ยเอาคือไผเอาคือเฮา หันหน้ามาได้ตรงๆเร็วๆหันหน้าตรงๆ โอ้ต้นไม้พญามุจลินนาคราชเฮาอยู่วังนี้เลย พญานาค หลวงปู่นาคราชนี่ หอนแหลมจิตลิดอยู่ โอ้มีน้ำอุดมสมบูรณ์แล้วปู่เอ้ยวัดเจ้า วัดเราอุดมสมบูรณ์พูนผลทุกอย่าง ปลาก็มาเห็นใกล้ๆเห็นปู่มา บ่อาหารมาให้ปลาตาชิโต ไปใส่หลับบ่เห็นรถ อู้จะได้ดูปลาใกล้ๆแล้วนะ น้ำมันขึ้นสูงแล้ว เดี๋ยววันพระเนี่ยมันต้องเอาชุดใหญ่ไฟกระพริบอีกแล้วคนนะ นะ วันพระชุดใหญ่นะน่าจะเกือบถึงสะพาน ระดับที่มันจะเดนน้ำออกถ่ายน้ำออกก็ มันจะเหลือจากพื้นกุฏิประมาณสิบเซนนะ เหลือจากพื้นนี่ประมาณสิบเซน มันก็จะระบายออกที่คลองฝั่งโน้นตรงต้นไทร ช่วงนี้เรากักเก็บน้ำอย่างเดียว สองสามปีที่ผ่านมาน้ำไม่เคยขึ้นถึงนี่นะ จะลดหลั่นจากนี้ประมาณเม็ดหนึ่งครับ ปีนี้รู้สึกน้ำยังมีมาก สระมรกตก็กำลังเริ่มมีน้ำ เนาะหลวงปู่เนาะสระมรกตมีน้ำหันหน้าหันตาขึ้นนี่เลยแม่ หน้าใสๆขึ้นนี่แม่ที่พาไป ที่พาไป เดี๋ยวจะพาไป เดี๋ยวจะพาไป ไปเยี่ยมโนนกุดหล่มวันที่สอง ไปเยี่ยมโนงยางก็กลางคืนไปพักผ่อนที่โนงยางอีกคืนหนึ่ง อุทยานธรรมโนงยาง ไปฉลอง กุฏิหลังใหม่ ให้พระอาจารย์จรัญ ทำให้หลวงพ่อพักผ่อน นอนสักคืนเนาะ ดีบ่ดีคือบ่ดี ดีคือบ่ดี ดีบ่ ดีบ่ ยักคิ้วดูคันดี ยักคิ้วดู ยักคิ้วดูน่ะยักคิ้วโอ้ยเนาะ พออย่างเงี้ยปู่เอ้ย แพงอยู่ว่าแพงเจ้าพอ เศร้าแพงไปเป็นยัง เศร้าแพงพอลุงเลยเป็นยัง พอลุง พอลุงแพงครูบาบ่ เอิ้นเนี่ยปู่เขาบ่อยากให้เอิ้นเอิ้นเนี่ยปู่มันเป็นหยังเอิ้นเนี่ยปู่นะ มันเป็นหยังเอิ้นเนี่ยปู่ มันเฒ่าบ่ เฒ่าบ่มันเฒ่าพุ่นมันเฒ่า ไปลงปฏิโมกข์ใส่ละเฮา ลงทำสังฆกรรมได้วันศีลวันพระอะไรเลย ถ้าสวดปฏิโมกข์แล้วไปออกจากวัดเที่ยงไปถึงโน่นก็จะได้ประมาณห้าโมง ห้าโมงสี่โมงห้าโมงหกโมง จากนี้ไปห้าร้อยกิโลสี่ร้อยกว่ากิโล แม่นบ่พ่อ แม่นบ่ เป็นตะแพงกันนะพ่อลุง คิดเห็นแต่ข้าวยังหน่อยอยู่กับปู่เนาะ เออย่างน้ำกลนอ้อยต้อยอ้อยต้อยแบกบาทแบกกด พาไปเมืองอุดรเมืองเลย บ่เคยได้ขี่รถออกจากวัดจากเถื่อย่างจากนี้เพฮอน น้องแวงไปขึ้นรถ สิบสี่กิโลต้องเดินออก เอ๊จะพาไปทำไมไม่ไปแต่เช้ารถโดยสารหมดแล้ว ฉันข้าวเสร็จแล้วเดินเอาโอ้ย เดินวันละ สิบสี่กิโลถึงถนนใหญ่ไปขึ้นรถ ซุมื้อนี่ง่ายเนาะเดินทาง อยากไปใส่แบบว่า ตะกี้แล้วย่าง หารถยาก อ่าวันนี้แค่นี้ก่อนนะหลวงปู่นะ ธรรมชาติยามนี่นกเป็ดน้ำบ่อยู่จักตัวเลยยามฝน ออกไปเบิด หงกับบ่ยัง เรือต้องห่านให้ปู่เบิ่งเนาะปู่เนาะ อ่าเอาความสดชื่นแจ่มใสของหลวงปู่มาฝากยามเย็นวันโกน ก็แค่นี้ก่อนเจริญพร